วทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโข ปิเยหิวิปโยโคทุโขยามปิชังนรปฏิตัมปิทุขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทังโลปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริญญายาธรมาโนโสภควะเอวังภูรังสาวเกวิเนติเอวังภาคา จัปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนี หหุราปวัตตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพ สังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินามหาชาติราชรามรณีนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัส เสหิอุปายาเสหิทุโกตินาทุกขปเรตังอเปวนามิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันนัสสะอันตกิริยา ปัญญาเยธาติจิราปริพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมัญจาสังขัญจาตัสสะภควโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนสิกโรนุปฏิปชามาสาสาโนปฏิปติอิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันนัสสะอันตกิริยายาสังวัตโต หันธรรมยังปฏิทานกาทายโยปนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานีนภวันตุภูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันตเรเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกากามาจเทสา นิขมาจยิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจานะสัมภวาสังเสรชาตา อัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลา จะปุคราสังโฆโหตุสมโควกทายะจาหิตายะจาอัมเหลกตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุณยามา ธัมเมอริยภภเวทิเต พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังครีเมกรังมุทิตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิมาราติเรกมภิโยจิตสาปรัตติงโครัมปนาลวกมา ธรรมทาทยาขันขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมันตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเส กวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเขตกาตมติหาทัสุดารุนันตังหาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีปิสังคตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาตมุตลัง อิวคาปินิยาจินจายตุจวจนังชยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสาจังวิหายมติสาจักวาทะเกตุง วาตาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา หินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหติติพุจเคนะสุธาทหาทังพรัมมังวิสุทธิชุติมี ทิปกาพิธานังญาณากเตนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา เอตาปิภูทชยมังคลาอาทกาทายโยวาจโนตินติเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขัง อธิคมัยยนโรสปัญโยมหากาลุมิโกนาโถหิตายสาปปานินัง ภูริตวาปารมีสาภาปาโตสุโพธิโมตมัง เอเตนะสาจวาเชนะโหนตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามูเรสากยานางนานทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสาปภูทานังอากาปาโตปโมตติสุนาคาตังสุมังครัง สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยีทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินา นิกตวานลพันตาเท ปทากิเนสาธุสาธุสาธุ อิติปิโสวิเทเสอิเดเสพุนามิมินาพุทธังโสอิโสตังพุทธปณิติปิโสวิเทเสอิเดเสพุนามิมินาพุทธังโสอิโสตังพุทธปณิติปิโสวิเทเสอิเดเสพุนามิ อิมินาพุทธังโสอิโสตังพุทธปณิโอมนะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังกันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสาหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันลังเสวรีจมหาเทรังอหังวันทามิตุระโตหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสาหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันลังเสวรีจมหาเทรังอหังวันทามิตุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ หัสสังวิสุโลปุสะปุภาอิสวาสุสุสวายินาสังสิโมสิโมนะสังสังสิโมนาโมนาสังสีสัมมจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรันติพรหมาจมหาเทวาพิลภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมหาหุนโมพุทธายะวิระหโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระหิโย พุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหมสัมมติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาอือลือสัมมจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปราอันติพรหมาจมหาเทวาพิลภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมหาหุนโมพุทธายะวิระหโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระหิโย พุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามิ นาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปราอันติพรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมหาหุนโมพุทธายะ วิระหโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระหิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาชาลิติชิมปาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคามามา มหาลาโภมามาสพเพชนะพหูชนะภวันตุเมนาชาลิติชิมปาลีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคามามา มหาลาโภมามาสพเพชนะพหูชนะภวันตุเมนาชาลิติชิมปาลีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคามามา มหาลาโภมามา สัพเพชนะพหูชนะภวันตุเมพุทธมหาหุนโมพุทธายะนะโมพุทธนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะโทพุทธังละกมาสัมสัมมาพุทโธนะโมพุทธายะ สัทธาทนุงอาถาทิตุงทัตตวานาทาสิอุมะอาปิดอาอุมะอาปิดอาอึอุอิทัคขมยิเจทัสโสธนหิธามสาสัทธาเทวะมึงเห็นหน้ากูทุกคนสานังพุทโธภควาติ ล้อมมาเจอเดินผ่านไปก็มาเห็นพุทธังบังจักขุมะอาอุโมเห็นตุกูธัมมังบังจักขุมะอาอุโมเห็นตุกูสังฆังบังจักขุมะอาอุโมเห็นตุปเตสิหังปิตังนัจฉามิ โจราโจวาโจวาปะรายันติโอมนะโมพุทธายะนะมะอาอุอิสวาสุอุอามะ พุทโธพุทธังนกันตังรังพุทโธนะโมพุทธายะอุทังอันโทนะโมพุทธายะอุทังอันโทสารจิตตังปะโตเมตังปรชีวินังสุโตจติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติ พระพุทธังร่วมจิตพระธัมมังร่วมใจพระสังฆังหลงไหลร่วมใจพุทโธนะโมพุทธายะพระพุทธังเมตตาจิตพระธัมมังเมตตาจิตพระสังฆังเมตตาจิตนาจาริติจาริตินาริตินาจารตินาชารี อ้อนาปรวะอ้อนาปรวะอ้อนาปรวะโอมโรวรัญโยวรัตโทวราหะโรพุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายคลายปวดนวดเมื่อย พระพุทธธรรมพระสัมมังพระสังฆังจะพิเจริญขึ้นนอนนั่งให้มีกำลังวังชาหายจากพยาธิโลคาจงมีแก่ข้าพระสิริเม นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตจันทสโรนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโต สุมังคโรนะโมโพธิสัตโตธัมมทโรนะโมโพธิสัตโต หลวงพ่อปานวัดดาวนำโพนะโมโพธิพระราชพรหมยานหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะโมโพธิโตธัมมชโยนะโมโพธิโตทัตตชีโวนะโมโพธิโตคุณยาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงนะโมโพธิสัตโตคุณยายแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะโมโพธิสัตโต อติพัทโทนะโมโพธิโตปัญญาเชโถนะโมโพธิโตปัญญาวโรนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา พุทธังคงหนังธัมมังคงเนื้อสังฆังคงกระดูกพุทธบังไฟโทบังรูปทาปิดปากกระบอกยะไม่ออกพุทโธพุทโธ นะโมพุทธโธโสภควาอิติปินะโมบุญฤทธิ์อิติปิโสภควาสุคโตวรหังโสเปติ ภานามาอุกสะนัทุด้วยนะโมพุทธายะภานามาอุกสะนัทุด้วยนะโมพุทธายะภานามาอุกสะนัทุด้วยนะโมพุทธายะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธัมมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกอมเพชรคงคาตรีคงสวาหะด้วยนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ